สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถ บี เอ็ม นะครับ ซีรีส์สามนะครับ สามหนึ่งแปด ไอ อี สี่หก นะครับ ยุค เก้าสิบ สภาพหล่อๆนะครับ มาแนะนำเสนอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ครับ หล่อๆเลยนะครับ สภาพสีเรียบร้อยเลยนะครับ กริบเลยนะครับ ใครหาไว้ไปใช้งานนะครับ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นะครับ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาท้ายคลิปนะครับ นี่ขนาดแม็กยางหล่อๆเลยนะครับ ใครหาใช้นี่ไม่ผิดหวังแน่นะครับ นี่สภาพยางสวยกริบนะครับ ภายในสวยหล่อเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ นี่ครับดูกันชัดๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานเลยนะครับผม นี่เบาะสวยไหมครับพี่น้อง นี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ลายไม้นะครับ มาดูฝั่งด้านคนขับนะครับ นี่ ตัวนี้พิเศษนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผม ใช้ได้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ มาดูคอนโซลนะครับ นี่ไมล์ตัวนี้นะครับ วิ่งแค่แสนสองนะครับ รอแป๊บนะครับ มันยังไม่เห็นนะครับ รอรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ วิ่งแค่แสนสองนะครับ กริบเลยนะครับ ท่านใดนะครับ เอฟ ซี คนไหนสนใจนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ นะครับ หรือติดต่อมาทาง ไลน์นะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ แอดไลน์มาเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เลยนะครับ นี่ฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ให้ไปเลยครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ใครสนใจรีบทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ หรือติดต่อมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ รีบเลยนะครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของด่วนเลยนะครับ